ข้าคาวีคนนี้ จะขอแก้แค้น แทนเจ้าเองจันสุดา
เป็นความจริงหรือท่านคาวี
ถึงแม้ว่าสิ่งสิ่งนี้ มันไม่สามารถ ที่จะทำให้ชีวิตของเสด็จพ่อเสด็จแม่ และพี่น้องของเจ้าชาวศรีนครกลับคืนมาได้ ไปกับข้านะ
ตัดชุดเหมือนกันต้องคู่กันแน่ เดี๋ยวก่อน
พอได้แล้ว คนเยอะ
อะไรทำไมเล่า เขามาดูเราจูจีกัน ต่อให้ฟ้าจะหมิ่นแผ่นดินจะแตก เราทั้งสองคนก็จะไม่มีวันที่จะแยกจากกัน จำคำของพี่ไว้นะ
ทางนี้ทางนี้เพคะทูลกระหม่อม
ถึงท่านน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วเพคะ
เจ้าพี่เจ้าพี่เพคะผมฉันดีใจเหลือเกิน
จันสุดา พี่เองจันสุดา
นี่เจ้าพี่ยังไม่ตายเหรอเพคะผมจะแบบนี้ ผมแม่เจ้าค่ะ เจ็บ